เริ่มต้นข่าวแรกของเราในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ครับผู้กำกับฝีปากกล้าพชร์อานนท์นะฮะเคยประกาศตัดหางปล่อยวัดเน็ตไอดอลหน้าขาวเทพพิทักษ์แต่ว่าล่าสุดพี่พชร์กลับคำครับให้โอกาสเทพพิทักษ์อีกครั้งหนึ่ง
เราไม่รู้ว่าว่า ว่าเขาชอบกินเหล้ามาก่อนใช่ไหมฮะพอเขามาอยู่กับเราเราก็สั่งให้เขาเลิกเหล้า เราเลิกเขาก็เลิกเลิกไม่ได้พอเลิกไม่ได้ปุ๊บเขาก็ไปกินเหล้าของเขาต่อพอกินเหล้าต่อเสร็จงานมันก็เสียไงพี่ก็เลยรู้สึกว่า ตัดมันดีกว่า
หลังผู้กำกับปากกรรไกร พชร์ อานนท์เคยประกาศตัดหางปล่อยวัดเน็ตไอดอลหน้าขาวเทพพิทักษ์ซึ่งเคยชักชวนมาเล่นหนังเรื่องป๊าดแปดแปดแปดด้วยกันเมื่อปีก่อน เหตุเพราะเน็ตไอดอลคนดังไร้วินัยติดผู้หญิงและติดแอลกอฮอล์จนต้องเสียงาน แต่ล่าสุดพชร์ก็ขอกลับคำยื่นโอกาสครั้งใหม่ให้อดีตเด็กปั้นได้กลับมามีที่ในวงการอีกครั้ง หลังทราบว่าชีวิตของเทพพิทักษ์ตลอด เจ็ด เดือนที่ผ่านมาไม่มีงาน ต้องอยู่อย่างยากลำบาก เงินล้านที่เคยได้จากการทำงานก็หมดเกลี้ยง ต้องใช้ชายคาวัดเป็นที่หลับนอน ซึ่งหลังจากพชร์ อานนท์ให้โอกาสเทพพิทักษ์ก็ตั้งใจจะใช้โอกาสนี้กลับตัวเป็นคนดี และตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่พชร์มากครับแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมกลับมาบางคืนก็ถึงขั้นผมร้องไห้นะเสียใจตัวเองนะว่ามาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียใจตัวเองนะว่าเราทำตัวอย่างนี้อย่างเงี้ยครับโอกาสก็ไม่มีบ่อยๆครั้งเนาะครั้งผมได้มีโอกาสครั้งเนี้ยก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ที่สุดครับ
เงินที่ได้ไปจากการทำงานคือแล้วหมดตัวเลย
อ๋อหมดครับ
ถ้าเขาผิดแล้วเราเรารู้สึกว่าเขาผิดเราก็ต้องให้อภัยเพราะว่าอย่างน้อยคนเราไม่ไม่ไม่ทำไม่ทำผิดตลอดชีวิตหรอกนะครับครับผม
เรียกว่าเป็นโอกาสสุดท้ายไหมคะ
ก็ต้องดูน้องเขาอะครับมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเพราะเราเปิดรับกว้างเปิดรับกว้างอยู่แล้วนะครับมันอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะทำตัวยังไงเท่านั้นเองครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์ว่าเน็ตไอดอลหน้าขาวเทพพิทักษ์จะสามารถกลับเนื้อกลับตัวให้สมกับโอกาสที่พชร์ อานนท์มอบให้หรือเปล่าค่ะ